สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง วันนี้เราพามาชมบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีครับพี่น้อง พามาชมว่าเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศหน้างานครับ เริ่มนะครับพี่น้องเต็มแล้วครับพี่น้องนะในพื้นที่ หน้าเวทีครับ อายะอีกแล้วครับพี่น้อง พอพอพอการใช้พอดีครับพี่น้อง พาชม พาชมคนจมครับพี่น้อง
แทบช็อกเลยเนี่ย
เชื่อเชื่อ ไม่ได้ซื้อครับพ่อ พ่อได้บ่
ปูสา
อีหยังอ๋อ ถ้าจอบได้ข่อยเบิ้งได้อพี่น้องนะ ถ้าจอบได้ข่อยเบิ่ง ถ้าจอบได้ข่อยเอาข่อยได้ในเฮ็ดหยัง
ศูนย์มันออกแล้วจะเอาใช่ยี ไว้แล้วออกยังออกเนาะ หนูติดตามหัวเจ้าก็บอกโอ้ยลุงอีแล้วก็ว่าว่าอยู่ศูนย์ศูนย์มันศูนย์อีหยังเนาะ
หาศูนย์กับเจ็ดเจ็ดว่าติ
หลายอยู่
เกบอกถูกเมื่อคืนนี่ เกบอกถูกสามเจ็ด
มันออกสามเจ็ดเจ็ดเนาะ
สามเจ็ดเจ็ดนะ
โอ้ประกันใจมาหอดละตีโอ้สวัสดีนะจ้าเอ
ครับ อืม
อมันจะเนี่ยเจ้าเจ้าไม่เห็นมาบอกเนี่ยพวกเจ้าได้ไป พวกเจ้าถูกไป
ไปแล้วบ่
เจ้าถูกหวยไป เดี๋ยว เอาหวยแล้วเด้อเพีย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 หนูเก็บรางวัลให้ลูกหนูเนี่ย
เอาเอา
หนูบอกแล้วน้องอุ๋งอิงให้มาแล้วนี่นี่นี่อีนี้เด้อนี่
สาธุ
เออสาธุเด้อคนลูกสู้ๆเลยน้องอุ๋งอิงเอาหวยแล้วเด้อลูกหวยไทยเปล่าหรอกเอาหวยแล้วเด้อลูกอุ๋งอิง
สาธุครับสาธุสาธุนำครับเออ
ขอเล่าเด้อลูกอุ๋งอิงเด้อโอ้บอกกันใจมาดังโดนเลย
ครับรอรอดูกับรถตู้เขา
โอ้เลย
น่าจะมีอยู่นะ
โอ้มาแล้วโอ้บอกกันใจมาโอ้มีเฮงหลายเนี่ยมาแล้วน้องอุ๋งอิงต้องมาลูกอุ๋งอิงเนาะ
มันมื้อนั้นมันยังแต่ใส่อีหยังบุผมบ่มั่นใจคือกัน
เดี๋ยวก็เดิน
ที่ดีตัวนี่หนูไม่ได้เก่งมาดินี่
ครับผม
เกี่ยมแล้วเกี่ยมแล้วมองอะไรเห็นลูกอุ๋งอิงหนูแล้วบอกว่าให้แม่ถูกไว้แล้วเด้อหัวเดียวใจตามไปดี
ครับผม ดีใจนำครับพี่น้อง
ปูสาจะแจ้รถมันจะลง
เทิงผู้ เต็มแล้วเด้พี่น้องฮอดหน้ามิกแล้วเด้พี่น้อง
ไอ้บอกได้บอกกันใจเออ
หลายคักครับ แต่ว่าพื้นที่ พื้นที่ก็จะค่อนข้างแคบจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่า มีโซนร้านค้าเข้ามาตรงด้านในครับพี่น้อง จะแคบแหน่จักหน่อยครับ แคบแหน่แต่ก็ โอเคครับอยู่ครับเพราะว่าจะค่าร้านค้าครับมันจะมีส่วนแค่ช่วงครับพี่น้อง ค่อนข้างจะ เนี่ยครับ มีร้านค้าฝั่งนี้ครับพี่น้องก็เลย ดูจะแคบไปนิดนึงครับพี่น้อง หานมีกกะตังหานมีกแล้วครับ นี่ช่างนี่สุดยอดเลยครับ <laughs>
เลยพอถึงมาไก่กู อาจารย์แบงค์ก็มาถ่ายคลิป
แต่เรายางเราก็สิยางบ่ไหวแล้ว
โอ้ การน่าเป็นห่วง
<laughs> เราอดนอนหลาย <laughs> ผมว่าเจ้าใส่งานเราหนักเกินไป
มึงหลีดพิษแล้วดู
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์บาสนำครับพี่น้องก็เป็น บ่มีไผอยากให้เป็นครับพี่น้องก็บ่สำบายครับพี่น้องแล้วก็ กำลัง วังชาเพราะว่าพักผ่อนยามกลางคืนพักผ่อนบ่เพียงพอครับพี่น้องก็บ่สำบาย ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้อาจารย์บาสครับหายไวๆครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กลับมาแล้วครับพี่น้องแต่ว่า ก็ ยัง ยังต้องพักผ่อนครับเพิ่นให้พักผ่อนอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันบ่ค่อยปูสาดนะครับมันผืนหน่อย มันต้องผ่าแหล่แล้วเอามาปู
<laughs>
เออครับ
มันผืนหน่อยละ
เนี่ย โอ้ยเจ็ดสิบล้อมาย่ำย่ำย่ำเลิกเก็บกลับบ่ล่ะครับ
มีมีประโยชน์ด้วยเนี่ย ตากมันก็ได้
อ๋อตากเขาแล้ว
<laughs> ตากเขาก็ได้เออเอามาปูเบื้องหมอลำก็ได้
เอามือเศร้านี่ที่ว่าหลายพื้นอยู่หรอกบ่เก็บมาแบบ
<laughs>
เลี้ยงเลี้ยงอะไรเหรอครับพี่น้อง
เลี้ยงไว้หลายพื้นแล้วเนาะพื้นใหญ่ๆ
เลี้ยงพื้นแดงๆเลยไหม
โอ้ยข่อยได้หลี โอ้เดี๋ยวไปใส่อีหยังเนาะ
เวทีกลางออกสุดนี่เต็มหัวหมด ไม่ถ้าเวทีมันกลางออกสุด เต็มนี่อันนี้ผมหดเข้าเลยเนี่ยหดเข้าข้างละสามเมตร
พื้นที่จำกัดนี่จงไว้ทางรถแล่นนะพี่น้องฟังนะ
นะครับ
รถสิแล่นฟังนะครับ
จงไว้ให้รถเขาจงไว้ให้รถแล่น
สุดให้มาสุดครับเพราะว่า ธรรมดาตู้ลำโพงเขา
ธรรมดาข้างล่างข้างๆจะเป็นอีกสองห้องเป็นอีกห้องหนึ่ง ข้างๆนี่เป็นอีกห้องหนึ่งข้างนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง
มาแล้วเบี้ย ไปหมูกระทะอยู่ไส
รถไฟเราก็จะออกไม่ได้ครับ
หมูหมูหมูถ้วยกับว่าเนี่ย
หมูกระทะหมูถ้วย
ผมมีกระทะใส่ให้ดอก
กะด้านหลังครับ ผู้ใด ผู้ใดหมานเอา มีผู้ใดหมานบ่บ่มีพอการบ่บ่น่าถือเฮ้ย
ตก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 ตักนั่น
บ่มันเอียงข้างหนึ่งกะบ่ทันมีอีหยังครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็เพิ่งทยอยมาบอลก็มาบ่ทันครับพี่น้องก็มาเห็นซ้ำนี้ครับพี่น้องมาทันเห็นซ้ำนี้ครับ
ผมหลายอยู่ข้างทางกับผมปลูกอ่ะ
โอ้ยอย่าถึงคนนี้หลายถุงแล้วเป็นมาขาย
เตรียมตัว
ก็ได้วะขายแล้วก็
หาได้ติ้มกันจากสองสามตัวมันแรงนี้หมองย่างนี่ดอกมันเป็นดิน
อ่า
ย่างหลายแล้วหัวมันหลายแล้วมีสี่
เคยลืม
หาโลอยู่
อันนี้มันกินดีอยู่บ่
กิน
ฮะคือบ่เอาแบบบ้านๆแบบข้าวข้าวเปลือกกับห้ำน่ะ
หนูที่ขายแข็งกินดีครับเอาไปเอาแป้งแดงๆม่วงไปล่อมันก็ติดจักจักมาหาว่าเนี่ยตัวคุบปั๊บเลยว่าจะดิ้นมาได้แล้วว่าเนี่ย
มากคักดอกไอ้แบงแดงแบงม่วงอะคันว่าหนูปากแดงเลยที่ว่า โอ้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ